ทุกคนวันนี้เขาจะพาไปคาเฟ่แมว ก็ถึงคาเฟ่แมวแล้วทุกคนไปดูกันเลย แมวเยอะมาก แวะกินซะหน่อย มีรสชาติเดียวกันด้วย แต่ของผู้หญิงน่าจะเปลี่ยนนะ กาแฟนี้ช่างอร่อยจริงๆ คนกินแล้วแมวก็ต้องกินบ้าง ห้าร้อยไปเลย ให้ตัวนี้ โอเค ฉันวางไว้ให้นะ อืม อืม ตัวไหนเล่นกับแมวพักกินก่อน ตัวนี้เหรอ โอเค กินสิ ไปเลยนะเจ้าหนู ไปคุณเรากลับบ้านกันเถอะ อ๋อ แมวเจ้าเหมียวเข้าไป คืนนี้หลับฝันดีนะคุณ ได้เลย จะหลับฝันดี เช้าแล้วเราไปกันต่อ ไปค่ะ เฟ่แมวแล้วก็ไปร้านกาแฟบ้าง ว้าว น่ากินจังเลย มากินด้วยกันสิ กินอะไรดี นั่งด้วยนะ ดีกว่า อืม ฉันชอบรสนี้ เดี๋ยวฉันสั่งเพิ่มนะ ไป อิ่มแล้วไปกันต่อ ร้านราเมง แต่ฉันยังกินไม่หมดเลย ไว้ก่อน ไปกันก่อน อ๋อ ไปแล้ว ไป ถึงแล้วกินให้คุ้มเลยนะ ร้านนี้ดีกว่า อร่อยมาก ส่วนคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย